อันนี้เท่าไหร่นะแปดหมื่น
ก็ก็รวมแล้วเป็นแปดสิบห้ารวมไม่ได้แปดสิบห้า อ่า
แปดห้าเต็มวะ
อันนั้นไงนี่เท่าไหร่เนี่ยอ่า
ลบ แปดห้า
อ่า เก็บหมื่น
โอ้ เหมือนไม่ไหว
โอ้หมื่นสามนี่ไปขายตรงไหนก็ได้เดี๋ยว
แปดสิบสามแปดสิบสาม
เดี๋ยวผมเอาไปขายตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเขาไม่ซื้อพระเจเขาไม่ซื้อเจเขาไม่ซื้อ
ได้ได้ ได้ได้ได้แปดห้าวันนี้พี่ขอน้องวันหนึ่ง
จบดิวเออ
โอ้โห นี่ ให้แบบสุดๆเลยนะวันนี้จริงๆโอ้โหนี่นะ
ไม่ไม่ผมถามหน่อยมาวันไหนคือขาดทุนตลอด
ถ้า ถ้าขายได้ต่ำกว่าแสนนะพี่ชดให้ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะอ่ะจบจบจบเดียวจบเดียว
ผม ไปไปดูในคลิปก่อน ไปไปไปดูในคลิปองค์กรนี่ขาดทุนไปสามพันชอบมาด้วยนะ
เออ นี่นี่ ไอเนี่ยถ้าขายตาม
ขาดทุนไปสามพัน
ขายต่ำกว่าแสนนี่เดี๋ยวพี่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 ชี้ใจคือ
องค์กร ไม่ องค์กรหลวงพ่ออะไรนะผมขาดทุนไปสามพันไม่ชอบไม่ผมเลย
เออ
โอ้โหขาดทุนในไลฟ์อะสามพัน
โอ้โหเนี่ยดูโคตรโคตรเนี่ย
เอาซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมเอาเดี๋ยวจ่ายตังค์เลยเออมาโอ้โห
เขาเรียกก็เออ อ่าซื้อจริงซื้อจริง อ่าจ่ายตังค์เลย
เท่าไหร่แปดหมื่นสาม
แปดหมื่นห้าขอขอขอวันนี้ขอเพราะว่าต้องไปเติมไปไปไปไกลวันเนี้ย
ไปไกลอีกแล้วเก้าสิบ
เออ
หมื่นหนึ่งสอง สามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้แปดหมื่นเนี่ยเดี๋ยวผมนับนับแปดหมื่นก่อนเดี๋ยวผมเอาอีกห้า สองสามสี่ห้าแปดหมื่นห้านะเนี่ยนี่เลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดูครับมาถึงเนี่ยได้เช่าเลยครับนี่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม
ของแท้
เจ็ด